ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Flow การใช้งานของเมนูบัญชีเงินเดือน โดยฟังก์ชันดังกล่าวจะมีไว้ใช้สำหรับการจัดการทำเงินเดือนในแต่ละรอบเดือนให้กับพนักงานภายในบริษัทครับ โดยเมนูดังกล่าวจะอยู่ที่จัดการ บัญชีเงินเดือน จัดการบัญชีเงินเดือน บัญชีเงินเดือน หากต้องการสร้างสมุดบัญชีเงินเดือนเพื่อคำนวณเงินเดือนในแต่ละเดือนนั้นๆ สามารถทำได้ผ่านการคลิกที่ปุ่มสร้าง เอฟ สอง ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วจะมีหน้าต่างให้ระบุรายละเอียดของสมุดบัญชีเงินเดือนแบบนี้ครับ ทีนี้เราลองมาทำความเข้าใจความหมายและการใช้งานของแต่ละรายการกันก่อนนะครับ อันดับแรกที่รายการปีเดือนที่ระบุ จะเป็นรายการที่เอาไว้ระบุรอบเดือนของสมุดบัญชีเงินเดือนที่จะคำนวณ สอง รายการความถี่เงินเดือน รายการนี้เป็นรายการเดียวกันกับที่เลือกให้ตามแต่ละพนักงานในตอนที่ลงทะเบียนพนักงานครับ ซึ่งจะเป็นการแบ่งประเภทการคำนวณเงินเดือนของพนักงาน สาม ประเภทเงินเดือน ที่รายการนี้จะสามารถเลือกประเภทของการทำเงินเดือนได้ หากลองคลิกที่รายการดังกล่าวดูจะเห็นว่านอกเหนือจากบัญชีเงินเดือนทั่วไปแล้ว จะมีรายการอื่นๆอีก เช่น ประเภทเงินเดือนที่บวกโบนัส หรือการคำนวณแต่เพียงโบนัสอย่างเดียว สี่ ภาษีที่เกี่ยวข้อง จะเป็นการเลือกรูปแบบการคำนวณภาษีเงินได้ที่เกี่ยวข้องกับสมุดบัญชีเงินเดือน ซึ่งจะมีอยู่สองแบบให้เลือก คือ หนึ่ง การคำนวณภาษีเงินได้ โดยการสรุปรายละเอียดภายในระยะเวลาที่ชำระบัญชี ซึ่งจะหมายถึงระยะเวลาที่เลือกจะเป็นวิธีการคำนวณภาษีด้วยวิธีรวมเงินเดือนบวกโบนัส จนได้ออกมาเป็นยอดภาษีเงินได้ครับ สอง การคำนวณภาษีเงินได้ตามการจ่ายเงินนี้เท่านั้น หมายถึงวิธีการคำนวณเงินภาษีได้ เฉพาะในการจ่ายเงินของสมุดบัญชีเงินเดือนนี้เท่านั้น โดยในตัวอย่างนี้จะขอกำหนดเลือกเป็นแบบที่สองก่อนนะครับ ถัดมาระยะเวลาคือช่วงเวลาที่จะนำมาคิดเงินเดือนในแต่ละรอบ หก วันจ่ายหมายถึงวันที่มีการจ่ายเงินให้กับพนักงานจริงๆ เจ็ด วันจ่ายหักหน้าที่จ่าย คือการระบุเดือนที่อาจจะมีการยื่นหักในที่จ่ายด้วยนั่นเองครับ รายการต่อมาชื่อสมุดบัญชีเงินเดือน เป็นรายการที่เอาไว้ระบุชื่อของสมุดบัญชีเงินเดือนในแต่ละรอบนั้นๆ เช่น สมุดบัญชีเงินเดือนรอบเดือนตุลาคม หกเจ็ด ที่รายการเป้าหมายจะหมายถึงการเลือกรายการคำนวณเงินเดือนโดยอ้างอิงมาจากการลงทะเบียนรายได้และรายการหัก ถัดมากลุ่มพนักงาน หมายถึงประเภทของพนักงานที่มีการจัดเข้าตามประเภทเงินเดือนในตอนที่ลงทะเบียน โดยหากคลิกเลือกที่คำว่าเลือกจะหมายถึงเลือกเฉพาะพนักงานบางคนที่อยู่ในประเภทเงินเดือนนั้นๆ แต่หากเลือกทั้งหมดจะเป็นการดึงพนักงานทุกคนในประเภทเงินเดือนนั้นมาคำนวณเงินเดือนนั่นเองครับ และรายการสุดท้าย โครงการเป้าหมาย ในกรณีที่มีโครงการที่ต้องการจะคำนวณเงินเดือน ก็สามารถระบุเพิ่มเข้าไปได้ โดยอาจจะเลือกเป็นบางโครงการหรือทุกโครงการเลยก็ได้เช่นกันครับ เมื่อระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึก ระบบก็จะแสดงข้อมูลบัญชีเงินเดือนที่ต้องการจะคำนวณขึ้นมาให้แบบนี้ครับ หากมาดูที่คอลัมน์บัญชีเงินเดือนใหม่ จะเห็นได้ว่ามีรายการที่สามารถคลิกได้อยู่สองรายการด้วยกันครับ หากคลิกที่รายการคำนวณทั้งหมด จะเป็นการคำนวณเงินเดือนของพนักงานทั้งหมดที่ถูกเลือกให้ถูกคำนวณนั่นเองครับ แต่หากคลิกที่คำนวณแต่ละรายการ จะเป็นการเลือกคำนวณแค่เฉพาะพนักงานบางคนเท่านั้นครับ ถัดมาที่คอลัมน์งานเบื้องต้น ที่คอลัมน์นี้จะสามารถใช้บันทึกเวลาเข้าออกงานของพนักงาน รวมถึงการระบุรายได้หรือรายการหักของพนักงานได้ด้วยตนเองอีกครับ โดยหากคลิกมาที่รายการยืนยันใบบันทึกเวลา จะสามารถบันทึกเวลาทำงานของพนักงานเพิ่มเติมเองได้ครับ เช่น โอ ที หรือทำงานวันหยุดนักขัตฤกษ์ นอกจากนี้หากไม่ต้องการระบุข้อมูลด้วยตัวเอง แต่ต้องการดึงข้อมูลมาจากใบบันทึกเวลาของพนักงานก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยจะสามารถทำได้อยู่สามวิธีนี้ครับ วิธีแรกดึงใบบันทึกเวลาเข้างานของพนักงานผ่านปุ่มที่ใบบันทึกงาน ซึ่งที่ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่มาจากเมนูสร้างใบบันทึกงาน เมื่อกดที่ปุ่มดังกล่าวและระบุรายได้ ระบบก็จะดึงข้อมูลมาให้เองอัตโนมัติแบบนี้ครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะต้องมีการลงบันทึกล่วงหน้าเอาไว้ก่อนนะครับ ระบบถึงจะสามารถเรียกข้อมูลบันทึกเวลานั้นออกมาแสดงผลได้ วิธีที่สอง การดึงบันทึกเวลาเข้างานผ่านปุ่มเวลาเข้าออก ซึ่งที่ปุ่มดังกล่าวจะสามารถเลือกได้ว่าเป็นการดึงแบบมาตรฐานพนักงานหรือตาม ไอ ดี ซึ่งก่อนจะใช้งานปุ่มนี้จะต้องทำการลงทะเบียนรายการที่เชื่อมโยงก่อนที่ปุ่มเชื่อมโยงรายการ คลิกปุ่มสร้างแก้ไข ระบุรหัสรายได้และรหัสวันลาที่เชื่อมโยงกันครับ สำหรับวิธีสุดท้ายจะเป็นการอัปโหลดข้อมูลผ่านการใช้งานปุ่มเว็บอัปโหลด ECOUNT ครับ โดยให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์มของ Excel ออกมาก่อน ระบุข้อมูลที่สำคัญให้เรียบร้อย จากนั้นก๊อปข้อมูลชุดดังกล่าวมาลงในปุ่มเว็บอัปโหลดได้เลยครับ เมื่อระบุข้อมูลบันทึกเวลาและกดบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีแรงเงาสีส้มแบบนี้ปรากฏขึ้นครับ จากนั้นให้มาคลิกที่รายการคำนวณทั้งหมด เพื่อเริ่มการคำนวณเงินเดือน จะเห็นได้ว่าระบบมีการแสดงรายงานสรุปผลการคำนวณเงินเดือนแบบนี้ขึ้นมาให้ครับ ซึ่งถ้าหากดูที่รายการค่าล่วงเวลา จะเห็นได้ว่าระบบนำเอา สิบ ชั่วโมงที่ระบุไว้ในบันทึกเวลางานมาคำนวณออกมาเป็นจำนวนเงินให้ครับ ซึ่งในกรณีที่มีข้อมูลบางส่วนที่ต้องการจะแก้ไข สามารถทำได้อยู่หลักๆ สอง วิธีดังนี้ หนึ่ง คลิกเข้าไปที่ชื่อของพนักงานที่ต้องการแก้ไขรายละเอียดรายได้แบบนี้ได้เลย แก้ไขรายละเอียดรายได้ในส่วนที่ต้องการ เช่น แก้ไขเงินเดือนของพนักงานที่ชื่อว่าจิรชยา เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วจะมีแรงเงาสีแดงๆแบบนี้ปรากฏขึ้นมาครับ ในตอนที่จะกดบันทึก สามารถเลือกรูปแบบของการบันทึกได้ โดยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ บันทึกรีวิว และบันทึกการคำนวณหักลดอีกครั้ง ซึ่งหากกดปุ่มบันทึกไปเลยแบบไม่ได้เลือกรายการอะไร ระบบจะถือว่าเป็นการบันทึกแบบบันทึกรีวิว แต่ถ้าหากหลังจากที่แก้ไขแล้ว ต้องการจะให้มีการคำนวณรายการหักใหม่อีกครั้งหนึ่ง ให้กดมาที่บันทึกการคำนวณหักลดอีกครั้งแทนครับ เลือกรายการหักลดที่ต้องการคำนวณใหม่อีกครั้ง และกดคำนวณได้เลยครับ ทีนี้เมื่อกดบันทึกไปแล้ว จะเห็นได้ว่ายอดเงินดังกล่าวถูกแก้ไขใหม่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับอีกหนึ่งวิธีที่จะใช้แก้ไขในส่วนของรายละเอียดรายได้คือ ให้คลิกมาที่รายการแก้ไขข้อมูลเป็นชุด ที่คอลัมน์สมุดบัญชีเงินเดือน จากนั้นเลือกพนักงานที่ต้องการแก้ไขรายละเอียดได้เลยแบบนี้ แล้วกดที่ปุ่มใช้ครับ ข้อควรระวังหลังการแก้ไขรายละเอียดรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรายละเอียดรายได้ผ่านการคลิกที่ชื่อพนักงานโดยตรงแล้วแก้ไข หรือการคลิกที่รายการแก้ไขข้อมูลเป็นชุดก็ตาม หากคลิกที่รายการคำนวณทั้งหมด หรือคำนวณแต่ละรายการใหม่อีกครั้ง หลังแก้ไข ระบบจะคืนค่ายอดเงินเดิมก่อนที่จะมีการแก้ไขนะครับ หากไม่ต้องการให้ยอดเงินที่มีการแก้ไขนั้นเปลี่ยนแปลงกลับไปเป็นยอดก่อนการแก้ไขอีกครั้ง สามารถทำได้โดยคลิกที่รายการระบุจำนวนเงินด้วยตัวเองที่คอลัมน์งานเบื้องต้น เลือกรายการของพนักงานที่ต้องการแก้ไขรายละเอียดรายได้ จากนั้นให้มาเลือกรายละเอียดรายได้ที่ต้องการแก้ไข ระบุจำนวนเงินที่ต้องการแก้ไขแล้วกดบันทึกได้เลยครับ หากกดมาดูที่สมุดบัญชีเงินเดือน จะเห็นได้ว่ายอดเงินดังกล่าวจะยังไม่มีการกระทบเกิดขึ้น หากต้องการให้ยอดเงินนั้นเป็นยอดเงินที่อัปเดต ให้มาคลิกที่รายการคำนวณทั้งหมด หรือคำนวณแต่ละรายการอีกครั้งก่อนนะครับ เมื่อกดดูอีกครั้งจะเห็นได้ว่ายอดเงินดังกล่าวมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยอดเงินที่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว วิธีแก้ไขเงินเดือนที่อธิบายไปเมื่อสักครู่จะเป็นเพียงการแก้ไขเงินเดือนแบบทีละรายการ แต่หากต้องการจะแก้ไขยอดเงินทีเดียวแบบพร้อมๆกัน สามารถทำได้โดยคลิกที่รายการระบุจำนวนเงินด้วยตัวเอง เลือกพนักงานที่ต้องการ หรือถ้าหากต้องการเลือกทั้งหมดก็ให้มาคลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ กดที่ปุ่มแก้ไข เลือกรายการที่ต้องการแก้ไข เช่น เงินเดือน หากต้องการกำหนดให้พนักงานทุกคนมีเงินเดือนเท่ากัน สามารถระบุเรทเงินเดือนที่ต้องการได้ลงในช่องนี้ และกดคำว่าใช้ได้เลยครับ หรือหากมีข้อมูลเงินเดือนอยู่แล้ว แต่ต้องการจะนำข้อมูลดังกล่าวมาเข้าสู่ระบบ สามารถคลิกที่ปุ่ม Web Upload ECOUNT ตรงนี้เพื่อนำข้อมูลมาลงได้ครับ แต่การลงข้อมูลจะต้องตรงกับแบบฟอร์มในหน้า Web Upload ECOUNT หากไม่มั่นใจว่าข้อมูลที่จะนำมาอัปโหลดนั้นมีรูปแบบตรงกับฟอร์มของทาง ECOUNT หรือไม่ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มของ Web Upload ECOUNT ได้ โดยคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดแบบฟอร์ม Excel ด้านบนตรงนี้ครับ ขั้นตอนทั้งหมดที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ เป็นการสร้างและการลงทะเบียนสมุดบัญชีเงินเดือน เพื่อจะนำไปคำนวณเงินเดือนเฉยๆนะครับ หากต้องการจะคัดลอกสมุดบัญชีเงินเดือนของเดือนก่อนมาสร้างเป็นของรอบเดือนใหม่ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยคลิกมาที่คอลัมน์ปีเดือนตรงนี้ จากนั้นคลิกที่ปุ่มคัดลอก เปลี่ยนแปลงข้อมูลตามรอบการคำนวณจริงของเงินเดือนได้เลยครับ จากนั้นเมื่อกดปุ่มบันทึกระบบจะแสดงหน้าต่างการแจ้งเตือนเกี่ยวกับข้อมูลการคัดลอกแบบนี้ขึ้นมาให้ครับ ซึ่งถ้าหากต้องการจะใช้งานข้อมูลเป้าหมายแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยครับ ทีนี้จะมาลองสร้างสมุดเงินเดือนที่เป็นการคิดเงินโบนัสกันนะครับ ก่อนอื่นให้คลิกมาที่ปุ่มสร้าง เอฟ สอง ระบุข้อมูลสมุดเงินเดือนตามปกติ แต่ว่าที่รายการประเภทเงินเดือนให้เลือกเป็นประเภทโบนัสที่หนึ่ง เมื่อคลิกเลือกประเภทดังกล่าวแล้วจะมีหน้าต่างให้ระบุรายละเอียดแบบนี้ปรากฏขึ้นมาครับ ซึ่งจะสามารถเลือกวิธีการจ่ายโบนัสได้ว่าจะเลือกจ่ายเป็นแบบอัตราหรือจำนวน หากเลือกวิธีการจ่ายเป็นแบบอัตราจะต้องมาเลือกต่อว่าแล้วจะใช้อัตราไหนเป็นเกณฑ์ในการคำนวณเงินโบนัสนั่นเองครับ โดยให้คลิกมาที่รายการเป้าหมาย หากตั้งค่าว่าเป็นทั้งหมด จะหมายความว่ารายได้ทั้งหมดที่มีการลงทะเบียนเอาไว้ จะถูกนำมาคิดเป็นเกณฑ์ในการให้เงินโบนัส แต่ถ้าหากต้องการจะเลือกเพียงแค่บางรายการเท่านั้น ที่จะนำมาเป็นเกณฑ์ในการให้เงินโบนัส ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้โดยคำว่าเลือกแล้วกดตั้งค่า จากนั้นเลือกรูปแบบของเงินเดือนโบนัสที่ต้องการจะนำไปเป็นเกณฑ์ได้เลยครับ เช่น เลือกแค่รายการเงินเดือน เมื่อกดใช้เกณฑ์ที่ต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลำดับถัดมาก็จะมาเลือกในส่วนของวิธีการแสดงผลของโบนัสที่ต้องการครับ เมื่อผ่านขั้นตอนการสร้างสมุดบัญชีเงินเดือนจนมาถึงการคำนวณเงินเดือนเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกมาที่คำว่าดูที่คอลัมน์สมุดบัญชีเงินเดือน เมื่อกดที่รายการดังกล่าว จะสามารถตรวจสอบสมุดบัญชีเงินเดือนที่ผ่านการคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ครับ หากคลิกที่ปุ่มพิมพ์ จะเป็นการพิมพ์เอกสารรายละเอียดสมุดบัญชีเงินเดือนแบบนี้ครับ นอกจากนี้หากคลิกที่ปุ่มดูตามพนักงาน เลือกพนักงานที่ต้องการแล้วกดที่ปุ่มพิมพ์ จะเป็นการเรียกดูสลิปเงินเดือนของพนักงานคนนั้นๆได้ครับ ซึ่งถ้าหากต้องการแก้ไขรูปแบบของสลิปเงินเดือน สามารถทำได้โดยคลิกที่ปุ่มตัวเลือก การตั้งค่าแบบฟอร์ม เลือกแบบฟอร์มเดิมที่มีอยู่แล้ว หรือถ้าหากมีแบบฟอร์มใหม่ที่ต้องการจะสร้างก็สามารถสร้างใหม่ได้ผ่านคำว่ารูปแบบใหม่ครับ ถัดมาหากคลิกที่รายการจบที่คอลัมน์สมุดบัญชีเงินเดือน จะเป็นการจบกระบวนการคำนวณเงินเดือนครับ โดยให้มาคลิกที่รายการนี้ในตอนสุดท้ายที่มีการคำนวณเงินเดือนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เมื่อกดจบแล้วระบบก็จะแสดงรูปแบบของรายการสมุดบัญชีเงินเดือนแบบนี้ครับ อีกทั้งรายการสมุดบัญชีเงินเดือนดังกล่าวจะไม่สามารถแก้ไขได้เมื่อกดจบแล้ว ในกรณีที่ต้องการจะแก้ไขสมุดบัญชีเงินเดือนที่จบไปแล้วนั้น ให้คลิกมาที่คำว่ายกเลิกการสรุปก่อน ถึงจะสามารถแก้ไขรายละเอียดภายในสมุดบัญชีเงินเดือนได้ครับ ในกรณีที่ต้องการจะลบสมุดบัญชีเงินเดือนที่ไม่ได้ใช้แล้วนั้น สามารถมาคลิกที่คำว่าลบตรงนี้ได้เลยครับ ในส่วนของคอลัมน์รายละเอียด หากคลิกที่คำว่าดู จะเป็นการเรียกรายการสลิปเงินเดือนของพนักงานที่คำนวณเงินเดือนทั้งหมดแบบนี้ครับ ซึ่งสามารถเลือกสลิปเงินเดือนที่ต้องการแล้วสั่งพิมพ์ได้ นอกจากนี้ หากมาคลิกที่คำว่าอีเมล จะเป็นการส่งสลิปเงินเดือนของพนักงานผ่านอีเมลได้ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งอีเมลที่ปรากฏตรงนี้ จะเป็นอีเมลเดียวกันกับที่ใส่ไว้ให้กับพนักงานในตอนที่ลงทะเบียนพนักงานครับ